ตัวไหนล่ะมาหา
เลขท้าย2ตัว89
89จักใบ2ใบบ่
2ใบ
89เนาะ
เออเลขท้าย2ตัวเด้อ
ครับผม
เอาเฮ้ยเอาจักรยานไปที่อะไรเนี่ยมันจังเร็ว
ฮะ
เอาจักรยานน้ำที่อะไรเนี่ยมันจังเร็ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเมื่อย
ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ตลาดสำนีมันก็ไปอย่างชั่วโมง2ชั่วโมง
โดนจังไดล่ะเอาภาระให้ผมน่ะ
ภาระอีหยัง
ก็จักรยานนี่ดิ
จักรยานที่ภาระไงทีไปกับทีกลับกันที่ครึ่งชั่วโมงส่วนตัว
ก็ผมทีบ่เป็นเนี่ย
เอ้า ทีบ่เป็นมึงเอาไปเฮ็ดหยัง
ก็มาหาบอกว่าเอาจักรยานไปมันจังเร็วบ่แม่นบ่ผมก็จูงไปจูงมานี่เมื่อยว่าซั่นนี่
ใช่แล้วลอตเตอรี่
นี่ครับ
เลขท้าย2ตัวเอียงล่ะ
89ครับ
อ้าวนี่เอียง
8
อันนี้
9
ใบหนึ่ง
8
ใบหนึ่งเป็น
9 8 9
เขาให้ซื้อ8กับ9ที่ใบเดียวกันเป็น2ตัวเลขท้ายตัวก็ต้อง8 9นี่มึงซื้อใบหนึ่ง8ใบหนึ่ง9
มันก็89ตัวมันก็ลงท้าย89ก็ถือแล้วตัวนั้นใบหนึ่ง8ใบหนึ่ง9โอ้ยเนาะจักสิบอกกับมหาจังไดก็บอกมาแนวก็เฮ็ดให้แนวนั้นล่ะก็ยังผิดอีกบ่นี่ผมตกลงผมผิดบ่นี่ โอ้ย ไปดอก สั่งหยังก็บ่ชัดเจน หาแต่เรื่องกัน